สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเกาะติดแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลนะคะ ภาคพื้นอเมริกาและก็แคนาดาค่ะ ณ จุดสว่างที่ ห้า แห่งนี้นะคะ คือที่วัดพระธรรมกายบอสตันค่ะ ที่นี่นะคะได้มีการจัดพิธีสมโภชแก้วบรมจักรพรรดิขึ้น ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนบรรยากาศจะน่าประทับใจแค่ไหนนะคะ ไปติดตามได้จากคุณองค์อาจธรรมนิธาค่ะ
สำหรับการอัญเชิญแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลนั้นนะครับได้อัญเชิญจากประเทศแคนาดาเพื่อมุ่งตรงมายังวัดพระธรรมกายบอสตันซึ่งตั้งอยู่ณรัฐแมสซาชูเซตส์ของประเทศสหรัฐอเมริกาครับซึ่งวินาทีที่แก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลได้อัญเชิญเข้าสู่ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์วัดพระธรรมกายบอสตันยังความปลื้มปิติใจให้บังเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งแก่คณะพระธรรมทูตสายต่างประเทศที่มาปฏิบัติศาสนกิจที่นี่และคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้มาร่วมกันต้อนรับแก้วมงคลดวงนี้ครับ และเมื่อถึงเวลาสุดสว่างได้มีพิธีสมโภชแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญที่บริหารราชการแผ่นดินและยังเป็นบุคคลสำคัญของคลาสสมาธิของหมู่คณะวัดพระธรรมกายบอสตันซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของวัดมาโดยตลอดได้เกียรติมาร่วมปิดทองแก้วบรมจักรพรรดิอย่างตลอดต่อเนื่องด้วยครับ สำหรับพิธีรวมใจของรัตนขุนพลภาคพื้นอเมริกาหมู่คณะวัดพระธรรมกายบอสตันได้บังเกิดขึ้นในช่วงค่ำนะครับโดยคณะศรัทธาสาธุชนได้เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศมาพร้อมเพรียงกันณอุโบสถของวัดได้ร่วมกันปฏิบัติเป็นกตัญญูบูชาแด่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี โดยการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสวดบทพุทธชัยมงคลคาถาและปฏิบัติภาวนาเพื่อที่จะเป็นการปฏิบัติบูชาร่วมกันครับและเมื่อถึงเวลาสุดสว่างนะครับผู้แทนสาธุชนประธานกองบุญปฐมสมบัติรัตนบงกฎจักรวาล กองบุญมหารัตนสัตตมณีบงกฎ กองทุนจุลรัตนสัตตมณีบงกฎ และกองทุนมหาวชิระรัตนรังสีได้ประกอบพิธีวางเครื่องสมโภชและปิดทองสมโภชแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพล ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่ทุกๆท่านนั้นได้ปิดลูกนิมิตที่เป็นนิมิตภายนอกที่ทองอารามสวยงามให้เป็นความสุขใสสว่างณนิมิตภายในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้เข้าถึงความสุขและความสว่างภายในเพื่อที่จะร่วมรวมใจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ร่วมกันครับ การประกาศตนปวารณาเป็นประธานกองกฐินพระราชภาวนาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของเหล่าผู้มีบุญเพื่อที่จะได้ร่วมกันสู้และสร้างอาคาร เจ็ดสิบสอง ปีพระเทพยานมหามุนีให้สำเร็จได้ตามติดชิดใกล้พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวร่วมบุญกฐินกับท่านและจะได้ตามติดชิดใกล้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างบุญใหญ่บูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยร่วมกันนี่คือความอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นและก็มีการรับกล้วยอัศจรรย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อรับผังรวยกล้วยกล้วยสร้างอาคารให้สำเร็จแบบกล้วยกล้วยมีเงินต้นสมบัติและผ้าไตรบรมจักรพรรดิเพื่อไปทำความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นอีกด้วยครับ ในท้ายที่สุดนั้นนะครับเป็นการสวดสรรเสริญแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลท่ามกลางแสงประทีปเพื่อที่จะจุดความสว่างให้บังเกิดขึ้นสร้างความสำเร็จในการสั่งสมบุญสร้างบารมีแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันล้อมรวมดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะร้อยเรียงเป็นประดุจดอกไม้สักการะบูชาแด่พระพ่อผู้นำสร้างบารมีและถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่น่าปลื้มปิติใจอย่างยิ่งสำหรับหมู่คณะวัดพระธรรมกายบอสตันที่ได้ต่างทุ่มเทแรงใจให้ถึงตัวถึงใจและเข้าเป้าหมายในการสถาปนาอาคารอัศจรรย์ให้สำเร็จด้วยความอัศจรรย์โดยบุคคลอัศจรรย์ทุกๆท่านที่ได้มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ การอัญเชิญแก้วบรมจักรพรรดิรัตนขุนพลนั้นได้น้อมนำอัญเชิญต่อเนื่องไปยังจุดสว่างที่หกนั่นคือณวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาเรียนเชิญทุกท่านได้มีโอกาสที่จะร่วมติดตามและอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันนะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศของจุดสว่างที่ ห้า ที่วัดพระธรรมกายบอสตันนะคะ ซึ่งเรายังคงเดินทางกันต่อไปนะคะ เพื่อที่จะสมโภชแก้วบรมจักรพรรดิให้ครบทั้ง สิบเก้า จุดสว่างค่ะ และก็จะมาร่วมกันประดิษฐานแก้วบรมจักรพรรดิณฐานรากอาคาร เจ็ดสิบสอง ปี พระเทพยานมหามุนีที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียกัน ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ